ก็ขออนุญาตแจ้งเวลาละหมาดฟัรดุมักริบอีก5นาทีนะครับเราจะเข้าสู่เวลาปฏิบัติศาสนกิจมักริบวันนี้นะครับสำหรับพื้นที่ ของการจัดรับรองห้องละหมาดนะครับก็อยู่ด้านล่างของอาคารเรียนอาวังนะฮะของอัลฟาละห์สำหรับสุภาพบุรุษนะครับประตูซ้ายมือสุดนะครับ ของประตูทางเข้าของสุภาพบุรุษประตูกลางเนี่ยนะครับขอเป็นสุภาพสตรีที่อาวุโสนะครับ สำหรับชั้น2เนี่ยนะครับก็เป็นของท่านสุภาพสตรีเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ ผู้ที่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่อาจารย์บอกเวลามักริบเตรียมความพร้อม ด้วยนะครับ จุดอาบน้ำละหมาดนะครับก็อยู่ที่ สำหรับสุภาพบุรุษก็อยู่ด้านข้างของอาคารอัลฟาละห์นะครับแล้วก็อยู่ด้านหน้าหอพักนะฮะ เช่นเดียวกันและสำหรับสุภาพสตรีนะครับจุดอาบน้ำละหมาดอยู่ด้านข้างนะครับชั้นล่างนะครับก็ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้สู่เวลาละหมาด ฟัรดูมักริบ ของพื้นที่ อัลฟาละห์ศาสนวิทย์นะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ จุดทานน้ำชาจะอยู่ด้านหลังจุดรับบริจาคอยู่ด้านหลังของโฟโต้บูธหรืออักษรวิจิตรการเขียนมาสามารถที่จะโหวตงาน คอตอักษรวิจิตรของเด็กนักเรียนได้นะครับแล้วก็ยังมีการประมูล ไม้อักษรวิจิตรแกะสลักนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ทำการประมูลเพื่อที่จะมอบนะครับท่านอาจจะประมูลเพื่อที่จะไปมอบให้กับคนที่รักคนที่นับถือนะครับโอกาสขึ้นบ้านใหม่หรือเป็นจุดเช็คอิน ที่ละหมาดนะฮะเพื่อที่จะได้บอกสัญลักษณ์กันนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสามารถที่จะสแกน QR code ในส่วนของการโอนเงินสนับสนุนได้แล้วก็ท่านใดที่ ไม่มีเงินสดก็สามารถที่จะแลกเงินสดจากจุดรับบริจาคเพื่อที่จะได้ซื้ออาหารสนับสนุนการจัดงานทั้งทุนและกำไรให้กับอัลฟาละห์ศาสนวิทย์นะครับ ตอนนี้ในบูธของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะฮะโดยผู้การนงนุชมะลูลีม นะฮะและทีมงานก็ได้มามีของที่ระลึกแจกมอบให้เพียงแค่มา สอบถามรายละเอียดนะครับเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆนะครับ แล้วก็เมื่อบริจาคก็สามารถที่จะรับ ปฏิทินนะครับปฏิบัติศาสนกิจตลอดปี 2569 นะครับในช่วงนี้ก็ตัดสัญญาณนะครับเพื่อที่จะได้ ละหมาดฟัรดูมักริบโดยพร้อมเพรียงกันครับขอบคุณครับขอให้ผู้ทำหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมในช่วงของ 18 นาฬิกาด้วยครับ ครับเรียนเชิญผู้ที่ทำหน้าที่ เชิญชวน เวลาละหมาดฟัรดูมักริบนะครับตอนนี้วิทยากรอาจารย์อาลีคานประธานก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอต้อนรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เรียนเชิญนักเรียนที่ทำหน้าที่บอกเวลา การละหมาดฟัรดูมักริบวันนี้นะครับ จุด เรียนเชิญฮะได้เวลาแล้วครับ
الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.